เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลองจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ แต่ว่ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่จะแนะนำให้ทางผู้โดยสารรับทราบนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการเดินทางนะครับ เราอาจจะต้องมีสัมภาระนะครับ แล้วก็บางครั้งเราจะต้องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือหูฟังหรืออะไรไปก็ตามนะครับ เราจะต้องมีแบตเตอรี่พกพานะครับ ซึ่งวันนี้สาระสำคัญที่เราจะพูดถึงก็คือแบตเตอรี่พกพา แบตเตอรี่พกพาเนี่ยครับลองย้ายความรู้นิดนึงก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่เราพกพาไปหรือ power bank เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ ชนิดแรกคือลิเธียมโพลิเมอร์ ชนิดที่ 2 คือลิเธียมไอออน แน่นอนครับมีความแตกต่างกันนะครับในกรณีที่เราเดินทางเนี่ยลองจะแนะนำอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น ตัวโพลิเมอร์เองเนี่ยมันจะมีความเสถียรมากกว่าในเรื่องการใช้งาน แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ เนื่องจากว่าการจุดติดไฟหรือว่าการระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับซึ่งโดยทั่วไปส่วนใหญ่ที่ขายในท้องตลาดจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับแต่อยากจะให้หานิดนึงในกรณีเราซื้อ power bank นะครับเอามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในความปลอดภัยในการเดินทาง ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่สามารถที่จะโหลดลงในกระเป๋าได้นะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ไอออนนะครับมันสามารถที่จะกระทบกระแทกหรือเกิดความร้อนและก็ไหม้และระเบิดได้ จากนั้นแล้วกรณีเราโหลดลงใต้ท้องเครื่อง จะส่งผลเสียหายอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าในใต้ท้องเครื่องเนี่ยมีสัมภาระเยอะมาก กรณีเกิดเพลิงไหม้หรือระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะเกิดอันตรายต่อผู้โดยสารทั้งเครื่องนะครับ ก่อนเราจะเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋านะครับ เราก็นำ power bank นะครับออกจากกระเป๋าเดินทางของเรานะครับ แล้วนะครับพกติดตัวนะครับตลอดเวลานะครับ กระเป๋าเรานะครับถึงค่อยโหลดนะครับ อย่างนี้จะเกิดความปลอดภัยนะครับ อยากจะแนะนำให้ทางประชาชนทั่วไปและรวมถึงทางผู้โดยสารนะครับ ที่จะเดินทางเพื่อสร้างความปลอดภัยให้ท่านเอง รวมถึงคนอื่น ๆ ที่เดินทางบนเครื่องนะครับ เน้นนะครับ กรณีที่เราจะโหลดกระเป๋าให้เรานำ power bank นะครับออกจากกระเป๋านะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของท่านทุกคนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากใจพนักงานทททุกคน สวัสดีครับ